ไร่ภูผาร่มเย็นที่พักบนม่อนแจ่มฟรีอาหารเช้าเริ่มต้นคืนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พักได้สองคน มองออกไปเห็นวิวภูเขาสวยๆ ตื่นเช้าเปิดประตูมาก็เจอทะเลหมอกเลยทุกคน ที่พักมีทั้งแบบเต็นท์กระโจม โดม และบ้านโมเดิร์น แต่ไม่ว่าจะเลือกนอนแบบไหน ทุกหลังก็จะเห็นวิวข้างหน้าชัดเท่ากันหมด แถมยังมีทุ่งดอกไม้สวยๆไว้ให้เราเดินไปถ่ายรูปเล่นได้นะ สิ่งอำนวยความสะดวกจากที่พักก็มีให้นะ ทั้งกาแฟไว้ชงร้อนๆดื่มตอนเช้า และมีเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ต้องกลัวหนาว ตอนเย็นก็นั่งปิ้งหมูกระทะกัน บอกเลยว่าไปนอนโดมเมื่อไหร่ต้องมีหมูกระทะเมื่อนั้น หมูกระทะชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น วิวตอนเช้าคือบอกเลยว่าเย็นสบาย สดชื่นมาก เพราะมีแต่ภูเขาล้อมรอบ ถ้าได้ตื่นเช้าเจอแบบนี้ทุกวันคงจะดีมากเลยนะ แถมอาหารเช้าฟรีด้วยนะทุกคน สามารถมานั่งกินแล้วดูวิวสวยๆ ซดข้าวต้มร้อนๆ ลงตัวมาก ใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัสอากาศเย็นๆบนม่อนแจ่ม แนะนำว่าต้องมาสักครั้ง เพราะบรรยากาศดีมาก ถือว่าเป็นที่เที่ยวในใจใครหลายๆคน แต่มาถึงแล้วอย่าลืมหาที่พักสวยๆ เห็นวิวชัดๆ อย่างไร่ภูผาร่มเย็นกันนะ ใครมีแผนจะมาเที่ยวเชียงใหม่ แนะนำที่นี่เลย